วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนเข้าครัว ทำผัดปลาหมึกสายหรือเปล่าไม่แน่ใจ มื้อนี้ออมมาเข้าครัวเองนะคะ ปกติก็ออมมาเข้าครัวนั่นแหละซุมเจ้า <laughs> เอาเนยมาผัดกับต้นหอม ก็ใส่ผักต่างๆ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ มื้อนี้ผัดไปเรื่อยๆ เมนูนี้ก็คือแบบว่าพ่อปู่เพิ่นอยากกิน แต่ว่ามันสิมีข้อเสียก็คือต้องใส่เนยหลายนะแม่เธอ ใส่เนยหลายแฮง เพื่อให้เมนูนี้มันหอม ที่ใส่ก็จะเป็นพริกหวาน แครอท แล้วก็หัวหอมใหญ่ มีเห็ดก็ใส่เห็ดลงไปนำ เขียวๆนี่คือพริก พริกแบบเผ็ดนะทุกคน เมื่อวานออมมาซื้อปลาหมึกมา เป็นปลาหมึกสาย หอยเป๋าฮื้อ เธอ หอยเป๋าฮื้ออยู่เกาหลีก็แพงนะ ฉันคิดว่าหอยเป๋าฮื้อนี่แพงแต่อยู่ไทย อยู่เกาหลีก็แพงคือกันค่ะ กะสิใส่หอยเป๋าฮื้อลงไปพร้อม แล้วกะปลาหมึกนะคะ อันนี้เขาเอิ้นหมึกสายบ่ ซุมเจ้าเขาเอิ้นหมึกหยังเอา จะมีหมึกอันนี้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ออมมาเอาไปเวฟอยู่นะคะ เพราะว่ามันฟรีซไว้มันแข็งมาก มื้อนี้กะออมมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ หน้าที่ออมมาก็คือเฮ็ดกับข้าว หน้าที่ดิฉันก็คือเมี้ยนครัว เมี้ยนครัวล้างทุกสิ่งอย่าง ออมมาเอาทุกสิ่งอย่างมาลงกระทะแล้ว ถ้วยชามเฮาก็ต้องล้างเลย ณ ตอนนั้น เพื่อถ้วยชามมันจะได้ไม่กอง พอล้างแล้วมันก็สะดวกสบายในการเฮ็ดกับข้าวค่ะ ครัวมันก็จะแปน มันก็จะโล่งเนาะ บ่ต้องแบบว่าอุยุอะยะหั้นนะ เนี่ย หอยเป๋าฮื้อเธอ ฉันเห็นหอยเป๋าฮื้อ ตอนแรกก็บ่เข้าใจว่าอันหอยอิหยังอันนี้ จ้าก็เลยเสิร์ชอินเทอร์เน็ตให้เบิ่งนะคะ หอยเป๋าฮื้อเมียว่าซั่น โอ้ เคยเห็นแต่อยู่ไทย ใส่ปลาหมึกไปแล้วรอบหนึ่ง ใส่อีกค่ะ รอบที่สอง นี่มักกินหมึกค่ะ มักกินปลาหมึก กินเล่นได้เลย เมนูมื้อนี้พ่อปู่แม่ย่านี่บ่กินกับข้าวนะคะ ซึ่งกินกับข้าวอร่อยมาก งง งงผู้เฒ่ายามมื้อแลงบ่มักกินข้าวแลง มักกินแบบว่ากินอิหยังก็ได้แจ๊บๆแจ๊บๆให้มันแล้วไปซื่อๆจั่งซี้แหม ก็คิดว่าพ่อปู่แม่ย่าน่าจะกินมาจากร้านแล้วเรียบร้อย กินข้าวกับเบนกับพี่ช้างนะคะ กินข้าวกันอยู่สองคน ปรุงใส่น้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาทูน่า เวลาอยากได้ความนัวๆก็คือน้ำปลาทูน่าเลยจบ อร่อยนะทุกคน แต่ว่ามันทำส้มตำไม่ได้ น้ำปลาอันเนี้ย แล้วก็น้ำมันงาหอมๆใส่ลงไป จวดจ้าด แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ออมมาบ่เคยขาดพริกไทยนะ ทุกเมนูที่ออมมาทำกับข้าว จะต้องมีพริกไทยแบบซิดลงหลายๆแบบนี้ คือบางเมนูนะ ออมมาเพิ่นใส่พริกไทยแม่นบ่ ใส่หลายๆ เบนก็คิดว่ามันจะเข้ากันเหรอ แต่พอกินไปกินมา เอ้า มันเข้ากันเฉย แซ่บเฉยนะซุมเจ้า ในขณะที่ผัดไปเนี่ยนะ กลิ่นมันหอมแบบหอมบักคักเลย ก็จะออกหอมเนย นัวๆ เผ็ดๆ รสชาติก็ถือว่ากลมกล่อมเข้ากันเลยค่ะ ว่าหมึกอันเนี้ยนะ ผัดไปผัดมามันสิเป็นสีนี้เด้ซุมเจ้า เราไม่ได้ทำเมนูหมึกน้ำดำแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีเขาสิบ่เอา เขาจะไม่เอาไอ้ดำๆ ที่ตัวปลาหมึกอะ เขาจะไม่แกะออก เขามีความเชื่อว่ามันเป็นยา มันเป็นเหมือนยาชูกำลัง กินแล้วมันก็สิแบบว่าแข็งแรง สู้ซ่า อิหยังประมาณนี้หรือเปล่า วันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายาวๆ นะคะ ดิฉันก็คือจะเอาไปลงช่องแดง ฝากทุกคนเข้าไปติดตามทางช่องแดงด้วยนะทุกคน อาจจะมาเอามาลงบ้านฟ้านี่แค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าคลิปมันยาวมาก มันลงได้ไม่หมดนะคะ บ้านฟ้าดิฉันก็เป็นแบบแปรปรวนมากช่วงนี้ ลงอะไรก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบอยู่ตลอดเวลาเนาะ เฮาก็ต้องตามยุคตามสมัยเนาะ ตามกฎกติกาของพี่มาร์คนั่นล่ะ คือว่าหั่นล่ะ เอามาลาวก็บ่กินข้าวเนาะ ลาวก็มีกระป๋องเขียวๆ ตั้ง แก้เมื่อยว่าซั่น แก้เมื่อยลาวว่า ปู่นี่คือแตะแอลกอฮอล์ไม่ได้นะเธอ เป็นหยังคือแตะบ่ได้ว่าติ ป๊าด โรคลาวหลายแฮงซุมเจ้า เบาหวาน ความดัน ไหนจะตับ ไหนจะโรคหัวใจ everything jingle bell โฮมอยู่ที่พ่อปู่ข้อย แต่ว่ากะสาธุ เพิ่นกะแข็งแรงใส่หยามค่ะทุกคน แข็งแรงบักคัก ไปเฮ็ดงานนี่บ่มีมื้อหยุดเด้ซุมเจ้า เก่งแฮง พ่อใหญ่อันนี้เก่งคัก ว่านั่นล่ะเนาะซุมเจ้า หัวเรือใหญ่ของเฮือน ล้มมาลูกเต้าก็สิอยู่ยากแม่นบ่ล่ะ ป้าก็เลยแบบว่า แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ วิตามินก็คือพ่อกับแม่นี่ วันหนึ่งน่ะไม่ต่ำกว่า 10 เม็ดนะ จักวิตามินอีหยังแน่ก็คือขนให้พ่อกิน ขนให้แม่กิน สองเฒ่านี่เพิ่นอยู่ได้ย้อนวิตามินค่ะ จักจะเป็นน้ำส้งน้ำหยัง หลายค่ะซุมเจ้า พ่อแม่เบนกะอยู่สกลกะอยู่ได้ย้อนวิตามินเด้ คืออายุเยอะแล้วทุกคน เราต้องกินวิตามินเสริม กินวิตามินร่วมด้วย พวกบำรุงกระดูก บำรุงต่างๆ เนาะค่ะ เวลาแบบผู้เฒ่าเฮ็ดงานหนักเพิ่นก็สิเมื่อย เมื่อยล้าจั่งซี้แหม เรามีวิตามินเสริม เขาก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ตื่นเช้ามาก็จะไม่งัวเงีย บ่เมื่อย บ่เพลีย ไปจั่งซั้นนะ หาแบบนี้ให้เพิ่นกินค่ะ บ้านกะพี่สาวซื้อมาจากออสเตรเลียมาให้พ่อกับแม่คือกัน ทางนี้เฮาก็ดูแลปู่กับย่าไป ช่วงใดเฮากลับสกลเฮาก็ซื้อกลับไปฝากพ่อกับแม่นำค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เบนก็บินดุ บินไปกลับไปกลับบ่อยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องปกติของดิฉันนะ การคมนาคมซุมื้อนี้มันสะดวกสบายเนาะ นั่งเครื่อง 4-5 ชั่วโมงก็ฮอดบ้านแล้ว เอา หลังจากกินข้าวเม้ามอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ นี่ออกมาก็สั่งโสมสดมาแม่นบ่ล่ะ โสมสดหน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคน สั่งมาถุงบักใหญ่เลยล่ะ ประมาณ 6-7 โลอะ มาไว้กินเพิ่นสองเฒ่านั่นล่ะซุมเจ้า ก็จะกินแบบนี้เลยค่ะ ก็จะกินแบบว่าน้ำผึ้ง หั่นโสมให้เป็นชิ้นเล็กๆ เล็กๆ แล้วก็จิ้มน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลกินได้เลย ก็นั่งกินบวมๆ อยู่บัดทีนี้สู ถามว่ารสชาติเป็นยังไงคะพี่เบน รสชาติของโสมสดก็จะขมมาก ขมติดคอติดคางนะคะ ถ้าผู้ใดที่บ่มักความขมกะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะจ๊ะ เซอาแซ่บบ่ เอาอีกบ่ลูก ว่าซั่น ฉันก็ขอส่ายหัวนะคะ ฉันซิมคำเดียวพอค่ะ จบ ขมแฮง